วัดดีพี่น้องเฮาวันนี้หนุยจะมา
เอาเล่นเลยครับเล่นเลยครับเล่นเลย
โชว์ฮิตฮิตไม่ต้องคิดไรมากเศร้าว่าไม่ลำบากก็ลองฟังแหละจ้ะ
เล่นเลย ที่มงคลกิจมงคลกิจส่งไปมาที่อาป่าบอส
วันนุยขี้
ที่มงคลกิจนะครับวันนี้
ขี้ครันอาบน้ำขี้ครันแต่
ฟอร์มดีนะครับที่เจ้าหนูมาเตอร์ฟักเกอร์
ว่าเจ็บหัว
ส่งไปโอ้อาจารย์บังเขาเข้าพรวดพลาดแล้ว
เศร้านุ้ย
พอเต็มเศร้าขึ้น
อาจารย์บังครับเครียดเลยแล้วนี่
ช่วยจ้าโม่เพื่อนว่าช่วยแรงเบา
กลับมา บาฟูบาฟู บาฟูดักไว้ครับปากบูเข้าชาร์จไปโดนไว้ที่มาเตอร์ฟักเกอร์มาเตอร์ฟักเกอร์ลงไปโอ้ยิงไม่ผ่านอาราบาสโอ้โชมเชียร์นะครับแม่มาวันแรกก็ยังจงๆอยู่นะครับ
เพราะว่าทำนาวิ
ยิงไกล โอ้ เจ็บปวดได้
รถมันเซ่แยะรถควัดดังก็ต้องเซ่แยะ
ไม่ปานเกปานะครับเกปา
เซ่แยะเม็ดชาติชาติก็ต้องเซ่แยะ ว่าเซ่แยะ
ฮิปปี้ลาว
อาบาส
ไม้ไร
โอ้
ใส่เหลาทำเท้าโชคไม่รู้ว่าแกนได้
โอ้ยตกอย่างเหนือจันนะครับลูกนี้ ระดับปรมาจารย์ป่า
จะลักกันลุยกองลุยกองเอ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับเป็น อีเลฟเว่นเซเว่นแล้ว
พันหรือบอกแล้วร้อยชาติชาติร้อยจังหูพี่น้องเอ้ย
เอาว่าผู้โดนโอ้อาจารย์ป๋าแม่หาเรื่องจริงเลยครับแม่ ไม่พอใจอะไรโอ้โหเตะอัดทันทีเลยครับ ความเร็วของเขา มาแล้วครับจ่ายตัดมาแล้วครับอาชีพมาเตอร์ฟักเกอร์ลงมาที่โอ้ยับสแตม เออและเตะมุมอีกแล้วเดี๋ยวอาจารย์ป๋าจะเล่นลูกสูตรอีกครั้งนะครับวันนี้ป๋าบอล ตั้งบอลไปแล้วครับลงมาแล้วครับปั๊บโอ้ยเจ้าลงก็
พันหรือลาว
เจ้าโอ้ย
ต้องเซ่แยะ ว่าเซ่แยะ
โอ้จะบอกให้กันแล้วแล้ว เตะมุมครับเตะมุม
ใส่เหลาทำเท้าหรือโชคไม่รู้ว่าแกนได้ไม่